นี่ค่ะ อืมมันไม่ยอด งาม เดี๋ยวพักใส่หัวก่อน พักโบกหน่อยเพราะว่าอายเรามาแต่ไทยแม่เราก็เลย สำบายดีพี่น้องเบิดสุขุสุคนเด้อเด้อบ่ว่าสิเป็นพี่น้องฝั่งลาวพี่น้องฝั่งไทยรวมทั้งที่พี่น้องที่อยู่ต่างประเทศก็คือกันเนาะแม่น้องโซก็ทักทายสำบายดีมื้อนี้แม่น้องโซก็บ่ได้ไปหากินพี่น้องเอ้ยแต่ว่าแม่น้องโซจะมาเกี่ยวข้าวนาแซงอันเขาแม่น้องโซกสุกแล้วก็เลยมาเกี่ยวหั่นนะสวัสดีพอแล้วก็เกี่ยวถาอยู่พุ่นหั่นนะมามื้อนี้ก็มาสามคนพี่น้องเอ้ยแม่น้องโซกเองแล้วก็พ่อน้องโซกแล้วก็ตาแน่อันส่วนยายนะเอาหลานอยู่เฮือนเอาน้องโซกอยู่เฮือน แต่ว่าก่อนไปกับแม่น้องโซกอะขอขอบคุณเนาะ เอฟ ซี ทุกท่านที่เขามาติดตามรับชมแม่น้องโซกเนาะมากดไลค์กดแชร์ให้มาเป็นกำลังใจให้ตลอดมาจะได้แม่น้องโซกอะขอขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้องเนาะไปพี่น้องติดตามรับชมไปนะแม่น้องโซกว่ามื้อนี้แม่น้องโซกจะเกี่ยวเขาได้ๆซำใดหั่นนะไป ส่วนอีพ่อกับพ่อน้องโซกเพิ่นก็คุมเกี่ยวอยู่พี่น้องเอ้ย เขาก็สุกหลายเด้อ
เป็นบ่มา ก็เพื่อลงก่อนแล้ว แก่ลงปากรักของเขาบ่บอกว่าเนาะ พวกเจ้าก็เมื่อกินข้าวปุ้นบ่ ฮะ นี่นะจะเอาไหม
บีบลายมันบ่อยาก
เกี่ยวกันเกี่ยวนู่นแล้วก็เศร้า อย่าไปเลยถ้ากูบ่เฮ็ด เล็กน้อยบ่ รอยังเกี่ยวเขา เกี่ยวเขาจะเขาเลยเด้อ เป็นจังไง แน่ เด้อเกี่ยวคันพ่อบ่ได้มามื้ออื่นเด้อ เราอยากให้ตอนสวนหรอกบ่ทันโอ๊ย ไปบ่ได้เมื่อจักรี อันคือในเฮาได้ไปปลาอยู่หั่นหรอก น้ำนั่งเอาไม้เลยนางติ๊กหนึ่งแล้วข่อยเอามาติ๊กหนึ่งแล้ว
โดยโดยโดย ยังเขาบูเนาะสงสัยหนูใหญ่ เป็นห้อยเป็นห้อย หนูหลายได้สินะ
ไข่ยัง
ไข่
อืม
ไข่อีหยัง อ้าไข่อีหยังนี่จะหน่วยนี่ สองสี่หกแปดหน่วยบ่ฮู้ว่าไข่อีหยังพี่น้องเอ้ย ปลาตัว เบิ่งเดี๋ยวแม่น้องโชคให้เบิ่งก่อน นี่ไข่พี่น้องมาไข่อยู่บนกอเขา แต่ว่าแม่น้องโชคบ่ฮู้ว่าไข่อีหยัง ไข่ไก่บ่ฮือหรือว่าไข่นกพี่หยัง ไข่นกพี่สังพี่น้องเป็นแนวนี่ อันเคยเห็นอยู่บ่ คอมเมนต์มาบอกแม่น้องโชคนี่เด้อพี่น้องเอ้ยบ่มันคือไข่อีหยังคันไผฮู้จักก็ได้ หากแม่น้องโชคก็สิปาไปนี่แหละให้แม่มันมา มาพักมาไข่เอาเฮาสิบ่เฮ็ดหยังกับมัน สะออนห่วงเขาพี่น้องเอ้ยเบิ่งแน่ เฮ็ดหนองกงอยู่คือบ่มีตัวดีเพราะอันนี่เบิ่งแน่ห่วงก็ห่วงบักใหญ่ห่วงละคือปลายพุ่นคือแม่น้องโชคว่า แนวพันธุ์ดีพี่น้องเอ้ยแนวพันธุ์ดี เห็นบ่ ตอนนี้ก็แม่น้องโชคก็จะได้เลิกจากการเกี่ยวข้าวแล้วพี่น้องเอ้ย แต่ว่าเกี่ยวหลายๆเติบมันแดด บ่ไหวพี่น้อง ขึ้นพักเที่ยงก่อน เดี๋ยวมื้อนี่ก็เมื่อกินข้าวเฮือนบ่ได้พี่น้องมื้อนี้ก็ได้ เดี๋ยวมื้อก็จะแบเก็บเอาผักมื้อหนึ่งก่อน เดี๋ยวแม่น้องโซกเมื่อก่อนบาทนี่ ตอนนี้ก็แม่น้องโซกก็ลงมาหอดสวนนะพี่น้องเอ้ย สวนตูบน้อยตากับยายก็เฮ็ดแล้วได้เฮ็ดตอกออกพี่น้อง พอได้อยู่ว่าซั่นซะ เดี๋ยวแม่น้องโซกก็สิหาเก็บเอาผักก่อนเพราะว่าสิเอาผักมาหนึ่ง ก็สิมาเก็บเอาผักบงก่อน โอ้ยผักบงก็ได้ อืม สะออนยอดผักอ่อนเฮ็ดปล่อย อืมมันไม่ยอด งามมาดิพี่น้องเอ้ย คือฟอนน้ำลายเหืออยากตำมะฮุ่งเด้พี่น้องเอ้ย กุ้ยตำมะฮุ่งคือสิแซ่บ เดี๋ยวมาเก็บอันพักเงี้ยนห่างก่อนหรือว่าพักโมงแหละ โอ้สิงไว้ลง ห่วยระบาดนี่เนาะ สิกิ้งลงห่วยในกระช่วงดอก โอ้ ปาดฝนตกใส่งามมาดีเอ้ย ปาดยอดมัน มีแต่ยอดแบบใหญ่ ปาดตัว หนึ่งกระบาลขนาดเลยพี่น้อง ยิ่งจุ้ยกับอัน ป่นปลาหรือว่าลาบปลานี่ พักเย็นห่างบ้านแม่น้อง อันนี้การแม่น้องโซกับเก็บพักกับพ่อเลยพี่น้องเอ้ย อยู่กับตาพี่ เครือแต่เครือแต่มันแดด มึงในเฮือแม่น้องโซกอะไร เดี๋ยวแม่น้องโซกเมื่อก่อนเมื่อพ่อแม่น้องโซกอยู่เฮือนผู้ใดบัดนี้ส่วนพักกับเมื่อเบิ่งอยู่เฮือนพี่น้องเอ้ยตอนนี้การแม่น้องโซกกับฮอดเฮือนเลยเดี๋ยวสิได้หาเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินก่อนบัดนี้เพราะว่ามันเที่ยงแล้วพี่น้องเอ้ยยากเข้าแล้วไปซั่นซะ เดี๋ยวเอาพักออกละก่อน พักบงแล้วกับพักโมง
ไปเจอเนาะ
โอเคเดี๋ยวเอาไปด่างก่อนมันนี่ เดี๋ยวด่างก่อน
ต้อง เอาไปที่ต้น ที่ต้น หัวไว้ เอาไปที่ลูกกอง
ป้าดเดี๋ยวพักโมงงามอดี
วัดไปยัด เอาไปเบิดเครื่องถุงมันตีถุงหัน แม่ถุงกระแจหัน อ่อง
เดี๋ยวพักใส่หัวก่อน พักบงเอาใส่พักบงใส่ก่อนเพราะมันนานเปื่อยนี่ ก็เอาปลาใส่ เขาสิเอาปลา
แกงถึงจนหมด
เอาเอาปลาเลียนใส่เพราะว่าเวลาเฮานึ่งพี่น้องน้ำปลามันย่อยลงใส่มันก็แซ่บนะมันก็นัวว่าซั่นซะ ปลาอันปลานิ่น้อย แล้วเราก็เอาผักปกเทิงบัดนี้ ปกเลยผักมง โอเคเอาไปข้างไฟบัดนี้ เบิ่งหวดก่อนว่าสุกแล้วบ่
ใช้กระย่ามา
ปลาสุกแล้วเปื่อยแล้วพี่น้องเอ้ยนี่มันต้องสุกสิปรุงก่อนบัดนี้
ให้คอยเบิ่งเด้มื้อนี้
เดี๋ยวถอกผักก่อน โอ้ปลาเปื่อยคักอะไร
เอาแม่เบิ่งเพิ่นบ่
ไม่แต่หนึ่งพักหนึ่งพักปลา บ่เบิ่ง ปลาปลาเปื่อยคักอะไร เอา ปลาอันปลาเอือบพี่น้องเอ้ยเพราะว่าอ้ายเรามาแต่ไทยแม่เราก็เลยเอือบปลาใส่เขา เพราะมันเป็นสมๆนะเฮาก็ มานึ่งใส่นึ่งใส่ผัก ตายแล้วตอนนี้ นี่พี่น้องกับข้าวเที่ยงแม่น้องโชคมันนี่ก็นึ่งผัก ใส่ปลาสม แล้วก็ต้นนั้นก็ขัวหมูมาเด้อพี่น้องเด้อกินข้าวเที่ยงนะแม่น้องโชคเด้อ
ต่ออีกไงนะปักเขียบนี่ต่อไปนี่ใส่ผัดลมหน่อยนี่
อืมผัก อากาศร้อนพี่น้องเอ้ย
มันห่อนนี่
ไม่ได้เหาะนะเขามันธรรมดา
อืม
อืมเขียบตัวหน่อยนี่อีก
กินกับหนึ่งปลา
ช่อย
อยากมู
คนบอกว่ามันนี่แหละแป้นมาหอด
ต้องกำบ้านบ่แหละ
โอ้ เขาก็ทันจับเขาแบบนะ
นำแถวยัง
ยังยังเนาะ
ยังแถวยังตัวมันสิร้อน
แบบนั้น
ว่าจานได้บ่
ไปสาคุณจ้ะ
ว่าฉันได้เก็บได้แล้วแล้ว
ทำได้บ่
อืม
แล้ว
กินไปใช้แอบเลยนะ
อืม
เจ็บ
ทำบุญเนาะ
อืมครับแล้ว
นี่พักนึงแป้
ไปมึงอุ้งห้องผัดกัน
ทำบุญต่อ
ก็ตำมือให้อู้เขานี้
ตั้ม
คือเราเอง ฟังเพื่อนนั่นนะ
อืม บ่มีอืม
อืม
นี่มาก็น้อย
ปุ่ม
อืม
ตามคุณ
มึงไหน
ไปสิได้กินแต่น้ำปลามันบ่ได้เอาน้ำถึงถอยเลย น้ำถอยละ
ตาว่านี่กินโบกเบิด
อืม
จะโบกว่าเลย มาใหม่
อืมบ้าน
มันมาหาคนขึ้น
อืม น้ำเขาเอาขึ้นบ้านเบิดมือ
เอาอย่างแน่
มื้อนี้เขาบ่ได้เอาขึ้นมันถอยแน่เลยนะ
ไข่ไข่
ป้ายผมก็มาก
อืม
ป้ายผมมาก
อืม
ตอนนี้ก็แม่น้องโซก็ได้กินข้าวกินน้ำเรียบร้อยแล้วคลิปนี้ก็เอาสำเนียงก่อนเนาะพี่น้องเนาะคลิปหน้าพอแม่น้องโซใหม่ผู้ใดที่ว่ากลับมาเบิ่งใหม่ๆก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แม่น้องโซในเด้อพี่น้องเด้อเพื่อเป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิปต่อไป ส่วนที่ว่าผู้ใดบ่อยากพลาดคลิปใหม่ๆของแม่น้องโซก็อย่าลืมกดกระดิ่งหรือว่ากดติดตามให้แม่น้องโซในเด้อ